เออเบิ่งบักส้ม ดกเต็มต้นเลย แม่ เขานะ เด็ดมาซิมจักหน่อยกันนะ <laughs> ดกคัก
พามาเก็บส้มฟาร์มตารอนจ้า เบิ่งพี่น้อง อยู่นี่เขาปลูกส้มทิ้งๆขว้างๆจ้ะ เขาบ่สนใจ ปลูกให้นกมากินเล่นๆซื่อๆนี่ล่ะค่ะ มื้อนี้พามาชมสวนตารอนเนาะค่ะ เบิ่งแหนมไปไสมีแต่ส้มจ้า
ฟาร์มตารอน
แกปลูกผสมหลายอย่างจ้ะ สตรอเบอรี่
ต้นอิหยัง
กล้วย ผักหลายอย่างจ้ะ
กะหล่ำ
มาอุดหนุนแก
ผักกะหล่ำ
แกนิสัยดีดีค่ะพี่น้อง
อืม